สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านลาซาน
ลาซาน
นะครับ
ใช่
อำเภอสังขละบุรีนะครับกาญจนบุรีนะครับก็อยู่ที่บริเวณแนวตะเข็บชายแดนระหว่างไทยเมียนมานะครับ
สังขบุรี
เราจะเดินทางไปในสวนที่อยู่ริมแม่น้ำซองกาเรีย
ของกะเหรี่ย
เพื่อไปดูพื้นที่ปลูกมะละกอ50ไร่นะครับ ร่วมกับบริษัท KP นะครับมะละกอพรีเมียม
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจพื้นที่นะครับว่าสามารถปลูกมะละกอได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูทั้งเรื่องของสภาพอากาศนะครับกายภาพต่างๆของที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเอื้ออำนวยนะครับเราจะสร้างแปลงมะละกอไว้ที่นี่50ไร่นะครับเพื่อเก็บผลผลิตส่งโรงงานนะครับตอนนี้เรามีรถ ที่มารับนะครับเป็นโฟวินนะครับ ต้องใช้โฟวินขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับไปกันครับ นี่คือเส้นทางนะครับที่เราจะเดินทางกันไปดูแปลงที่จะปลูกมะละกอนะครับ
ครับ มะละกอ ครับ
คุณปรีชาคิดเห็นว่าไงบ้างครับดูจากกายภาพภายนอกที่มาถึงที่นี่
ยังคิดไม่ออกแต่ที่เห็นก็สนุกดีครับ ก็อย่างนี้ครับ
<laughs> ครับ
จากประสบการณ์ที่อยู่กับมะละกอมาก็ 3-4 ปีนะฮะ ที่แบบนี้คือมะละกอชอบ นะครับแต่ที่แบบนี้พวกเราทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ใช่ไหมครับแต่อย่างนี้ครับให้มองในมุมกลับมันเป็นการได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดจริงๆ
ครับผม <laughs> ครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับไม่มีถนนลาดยางไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่มีความธรรมชาติสมบูรณ์มากเลยนะครับทีนี้มะละกอจะอยู่ยังไงนะครับคือถ้าธรรมชาติสมบูรณ์อย่างนี้นะครับมะละกอเขาไม่ต้องพึ่งพาองค์ประกอบภายนอกเยอะ ปุ๋ยยาฮอร์โมนก็ใช้ปกตินะ ไม่ต้องยกกำลังสองถูกไหมฮะส่วนโรคดินมันดี
ยินดี
ดินดีส่วนโรคภัยไข้เจ็บนะฮะพวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรมันก็น้อยไปตามธรรมชาติด้วย นะครับก็กล่าวโดยรวมก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยนะครับ
ครับผม
ถ้า1 ถึง 5ก็ให้ 4.5 นะครับผมพี่ใจบ้างครับ
ครับ ครับอาจารย์พิชัยว่าไงครับ
ครับ หนึ่งสภาพอากาศใช้ได้
ครับผม
ร้อนชื้น นะครับแล้วดินดีดูต้นไม้เขียว
ใช่ทุกอย่างพร้อมหมดเลย
นะครับ พร้อมหมดเลยแล้วที่สำคัญยังไม่มีใครปลูกมะละกอ
โอ้เยี่ยมครับ
เราจะเป็นแปลงแรกซึ่งโอกาส ประสบความสำเร็จสูงมาก
สูงมากใช่
เพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้เป็นโรคไวรัสนี่น้อยลงแล้ว
แทบ
อ๋อ
เพราะ
จะไม่มีเลยก็ว่าได้
เราคนเดียวเราสามารถ
ใช่
control ได้ในแปลงนะ
ใช่ใช่
โอ้เยี่ยมครับ
ครับ นะ ก็
ได้ครับ
ดูแล้วน่าจะ ผมว่า 95% แล้วตอนนี้
ใช่ใช่โอเค
นะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรารอดูพื้นที่
ครับ
ตามตอนต่อไปครับผม
จริงกันนะครับติดตามกันไปนะครับ
โอเคครับ
โอเค
ขึ้นไปเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปพร้อมเลยนะที่หลับที่นอนอยู่ยาเนี่ยผมต้องอยู่ถ้าเกิดรู้ว่าแล้วรถเสียนี่คือบอก แฟนไปแล้วบอกลูกน้องบอกกูอยู่วันนี้ไม่ลงมา
นอนเลย
เคลียร์งานโอนตังค์ให้ลูกน้องหมดทุกคนก็เลยขึ้นไป จริงด้วยลงมาเที่ยงคืน
นะ ว่า
ตอนนี้เกือบหมื่นต้นนะปลูกตรงนั้นแหละ
ข้างหน้าเป็นแม่น้ำนะ
อ๋อเหรอ
แม่น้ำอยู่ข้างหน้า
โอ้โหนู่นข้างหน้าน่าจะเป็นแม่น้ำแล้วนะ
โอ้ใช่มีน้ำใส่กะเหรี่ยใช่ไหม
ใช่แม่น้ำอยู่แม่
เออใช่ครับ
มีป่ะ
น่าจะที่นี่นะ
ดูอาคารโอ้ย
เพราะว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่นะครับที่เรากำลังจะมาดูแปลงมะละกอนะครับ
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปดูพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำซองกาเรียนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างที่เรากำลังเดินลงไปตรงนี้นะครับ อากาศที่นี่ถือว่าดีมากๆนะครับมีความชื้นสัมผัสค่อนข้างที่จะสูง อาจารย์พิชัยบอกว่าเหมาะสำหรับการปลูกมะละกออย่างยิ่งนะครับ โอ้โหด้านล่างนะครับเราเห็น แม่น้ำแวบๆมีความสวยงาม
น้ำยาวเลย
อ๋อยาวไปตามแม่น้ำนะครับพื้นที่ยาวไปตามแม่น้ำแม่น้ำอยู่ด้านล่างนะครับ สวยมากครับ
อนาคตถ้าคุณพ่อจะเอา แมคโครมาใช่ไหม ปรับอันนี้กว้าง
นะฮะ เรามากัน3 คนนะ แล้วก็ให้ครบนะ
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็กำลัง ไปดูในพื้นที่นะครับ ระหว่างทางเดิน เราก็จะต้องเดินขึ้นเนินเขา ผ่านสวนยางไปนะครับ วันนี้คุณปรีชาก็พามาบริหารปอด
พิสูจน์หัวใจกับพิสูจน์หัวเข่า นะครับพิสูจน์หัวใจกับพิสูจน์หัวเข่า นะครับ ก็อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบจริงๆแบบจริงๆนะครับ
ครับ หอบนิดหน่อยครับ
มันเป็นการท่องเที่ยวระหว่างการทำงานนะครับ ได้ยินเสียงหอบชัดไหม
<laughs> ชัดมาก ชัดมากครับ
ชัดมากนะ แต่ดีใจครับ เรา เหมือนกับมะละกอมันเป็น GPS นำพาชีวิตเราเข้าสู่ ความสุข ที่ใช้เงินบางทีมันหาซื้อไม่ได้
ครับผม
นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับทุกคน ไอ้นี่ถ้าไม่มีมะละกอ เราก็ไม่รู้จะมาทำไม
ใช่ใช่ คุณพ่อเทียนเดินนำหน้าเราไปแล้วนะครับเจ้าถิ่น อันนี้คือ ยาง ที่ ภาษาใต้ก็เรียกว่าขี้พลอก
ทำกันชงด้วย